เสียงมา โอ้โหโอ้ย โอ้ยเสียงมาเสียงมาเสียงมา โอ้โห
อ๋อหน้าที่ดิฉัน
เดี๋ยวก่อน คุณมาเป็นพิธีกรคุณไม่ได้มาเดินแบบกับเขา
อ๋ อ นึกว่าพรีเซนเตอร์ของมาม่าโอเคมี7คน มีแค่6 คนเท่านั้นค่ะ
6 คนก็พอ 6คนก็พออ่ะทักทายกันอย่างเป็นทางการดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครั
ครับสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะขอต้อนรับนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสื่อมวลชนพี่ๆทุกแขนงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนงหมูกรอบแขนงคณะใดๆ
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแม่ครับผม
ฮะ
อันนั้นน่าจะเป็นอาหาร
ไม่ได้
ครับผม
น่าจะคนละอย่างกันนะครับผม
คนละอย่างกัน นะคะและแฟนคลับทุกท่านด้วยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เย
ทุก้คนถือว่าเป็นผู้โชคดีมากเป็นผู้ที่ฝ่าฟันได้เข้ามานั่งในฮอลล์แห่งนี้เนาะนะคะค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่งาน Mama OK Generation Party
เย้เย้เย้ ค่ะและดิฉันนะคะแพนเค้กเขมนิดค่ะ
ไม่ใช่
โอ
ฮะไม่ใช่
เหมือนอยู่นะช่วงนี้เหมือน
้ย
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่และดิฉันแต้วณฐพรค่ะ
ครับแม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
อ๋อ โอเคไม่ใช่ดิฉันก๊อตจิทัชกรค่ะ
ครับผมนะและผมเลโอโซเซ่นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะสนุกสนานกันแน่นอนนะคะทุกท่านแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาดูที่มาที่ไปนะคะของการเป็นพรีเซนเตอร์ของทั้ง6คนก่อนดีกว่า
ครับ อย่างนี้ครับนะฮะเขาบอกว่าเหตุผลนะครับในการคัดเลือกพรีเซนเตอร์นะครับเป็น6คนนี้เนี่ยครับเพราะว่าทั้ง6คนนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ค่ะ ใช่
เป็น new generation นะครับก็เปรียบเสมือนกับ
ถูกต้อง ค่ะ
มาม่าโอเคนี่แหละถือว่าเป็น new generation ของมาม่านะครับผม
ค่ะ เรามาถามความรู้สึกกันสักเล็กสักน้อยดีกว่านะคะเริ่มจากคุณออฟอยู่ใกล้ฉันที่สุดเลย
ครับ
ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างกับการได้เป็นเอ้ยอะไรอะ
ครับผม เอ้ย
ตายห่า
ยังไง
หนูเดี๋ยวก่อนเข้าใจไหม
ไม่ เขา
มัน
ข้างล่างเขาจะบอกว่าเขารู้สึกดี
ตกใจไม่มันมีเรื่องระบบไฟต่างๆมันโดนช็อตขึ้นมามันจะแย่นะคะอ่ะถ้าจะกรี๊ดก็ให้สู้ไม่เสียงก่อนล่วงหน้าก็ได้
ครับผม
ค่ะ
เสียงกรี๊ดเมื่อสักครู่คือยืนยันว่าโอเคนะครับ โอเค
โอเค
คือเป็นเสียงกรี๊ดด้วยความรักใช่ไหม โอเค
แป๊บหนึ่งฉันได้ยินเสียงบางคนแหบแล้วเมื่อกี้ มันมีเสียงแหบแลบออกมาแหบแลบออกมานะคะ
ครับ นะพี่ออฟนะยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างนะครับกับการมาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะของมาม่า
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
คือดีใจมาก ๆ ครับที่วันหนึ่งเนี่ย รูปเราไปอยู่บนซองมาม่าโอเค
เออใช่ใช่
คื อมาม่าเป็นอะไรที่ mass มาก
ค่ะ
ทุกบ้านต้องมี
ถูกต้อง
ครับ
อร่อยมากใช่ไหมครับ
อร่อยมากค่ะเธอกินซองเข้าไปด้วยหรือไง
ไม่ใช่
เธอพูดถึงซอง
ไม่ใช่
อ๋
กิ
รสชาติ
อรสชาติ
นมาม่ากินมา
รสชาติ
รสชาติ
ม่า
Hot Korean แบบแห้งอะจ๊ะ
เอ้ย
นะคะ
นะ
น้องกันละล
เป็นไงูบ้างจ๊ะ
ก
ฮัลโหล ก็ดีใจมากๆเลยครับ เหมือนแบบปีเลย เพราะว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้มีรูปหน้าตัวเองอยู่บนมาม่าอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนชอบกิน
ทำไมคำตอบมันเหมือนกันเลยวะ
เอาก็เรามาด้วยกันไงเราก็เหมือนกันไงก็ดีใจเหมือนกัน
อ้าว
โอ้โห
ไม่ ไม่เคยได้ยินเหรอเราก็เหมือนคนคนเดียวกัน <laughs> ต่อ
ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ครับ
ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของมาม่าครับแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จ้า
ครับผมนะอ่ะพี่ไบรท์พี่ไบรท์ยังไงพี่
ค่ะ
ครับผม
ไบรท์
เอาหน่อย เดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จ๊ะ
ออฟไปแล้วกันไปแล้วมาที่ไบรท์ถือป้ายออฟกรีดให้ไบรท์
ไม่ใช่คือต้องบอกว่าทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้คือรักมาม่าโอเค
ครอบครัวเดียวกันครอบครัวเดียวกัน
อายะ
และ รักพรีเซนเตอร์ของมาม่าโอเคทุกคนใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องเราไม่แบ่งแยก
อ่ะพี่ไบรท์
ครับก็
นะคะ
โหดีใจมากๆครับจริงๆเราก็กินมาม่ามาตั้งแต่เด็กครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งเนี้ยผมกินบ่อยรสหมูสับนี่คือ
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นอาหารหลักเวลาเรา ตกยากอยู่ที่บ้าน
อ๋อโถ
โอ้ ไม่เวลามันหาอะไรกินยากเราจะมีไอ้มาม่าหมูสับเนี่ยเป็นแบบเพื่อนคู่ใจตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับแล้ววันนี้ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์และรสชาติก็คล้ายๆกับรสชาติที่เราชื่นชอบด้วยแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
อร่อยขึ้นไปอีกกลมกล่อมขึ้นไปอีกครับก็ดีใจมากๆครับ
ชิมกันหรือยังชิมกันหรือยัง ชิมแล้วเนาะ ค่ะ
นะครับพี่วินล่ะครับพี่วินครับ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
นะครับผม
ค่ะ
อ่ะครับผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับคือจริงๆแบรนด์มาม่าเนี่ยคือเราได้ยินมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้คือได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วก็ทานมาตั้งแต่อ่ะ
ครับ เออ
ครับ
หมายถึงมาม่าหรือหมายถึงวินฮะที่อร่อยฮะ
อร่อยมาก
อ๋อเหรอฮะ
เคยชิมเขาแล้วเหรอหรือว่าไบรท์บอก
เคยกินเหรอครับ
ไม่ถ้าจะอร่อยไม่อร่อยต้องถามคนนี้หรือเปล่า
แม่
ก็เป็นไข่เค็มอ่ะ
เออ
ไม่ก็มัน
ไม่
มาม่าโอเครสไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
รสไข่
มาม่าโอเครสไข่เค็ม
ไม่ คือรสชาติเหมือนไข่เค็ม
รสชาติของเขา
โอ้
เหมือนไข่เค็มแท้ๆเลยก็คือแบบมันกลมกล่อม
รสชาติของเขา
ก็คือว่ารสชาติของน้องวินคือ
ครับผม
อ่ะ
รสชาติผัดไข่เค็ม
ใช่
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 ครับผม
ใช่
ก็อร่อยใช่ไหมไบรท์
อร่อยมากครับ
นะครับยังไงพี่วินเค็มไหมครับ หมายถึงว่า
มาม่า
มาม่าโอเค
รสชาติ
มาม่าโอเค
ไงมันเข้มข้นเข้มข้น
มันเข้มข้นหอมมันอร่อยมากเลยครับ
ถูกต้องเฮ้ยแก้กันยากเลยนะงานนี้นะคะ
ครับผมก็เรียกว่าคุ้นเคยอยู่กันมา
ค่ะ
ใช่ครับผม
ตั้งแต่เกิดเลยนะเคยได้ยินมา
ใช่ครับ
กินตั้งแต่ตัวเท่านี้
ก็รู้สึก
เล็กไป
เล็กว่ะ
เล็กไปหน่อยค่ะ
อาจ จะนอนกินมาม่าก็ได้
บดกินกับพวกตับบดหรือว่ากล้วยบดเล็กๆนะคะตอนเด็กค่ะได้เหมือนกันค่ะ
ครับผมอ่ะพี่คริสบ้างครับพี่คริส
ครับผม ครับ จริงๆผมรู้สึกดีใจมากๆผมรู้สึกว่าพี่ๆน้องๆผมเนี่ยตั้งแต่มาเป็นพรีเซนเตอร์มาม่าโอเคเนี่ยรู้สึกว่าหล่อขึ้นเยอะเลยนะฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าแบรนด์มันเท่ด้วย
คือพอเราได้เป็นพรีเซนเตอร์มาม่าโอเคคือ
ดูดีขึ้นเลยราศีจับเลยครับผมจริงๆต้องบอกว่าคือบริโภคมาม่าตั้งแต่เด็กเลยชอบมากครับชอบมากๆ
คือกินมาม่าออกมาได้หล่อขนาดนี้เลยเหรอพี่คริส
ครับผมจริงๆที่เป็นรูปเป็นคมได้เพราะมาม่าล้วนๆนะฮะ ครับผม
ไม่จะไม่มีคริสวันนี้ถ้าไม่มีมาม่า
เลยครับไม่มีเลยต้องมาม่าเลยครับผม
กี่ปีดีพรีเซนเตอร์นี้
ครับผมขอสัก50 ปีแล้วกันครับผม พี่เผื่อพี่ๆน้องๆผมด้วยใช่ไหมครับพี่ออฟ
ทุกคนใช่แต่ว่าได้50 ปีก็ดีพิธีกรก็เอาไปอีก50 ปีเหมือนกัน
โอเคเลยครับ
ได้
ครับผมของผมเป็นรส Korean Spice ครับผมก็ใครที่ชอบทานกิมจิรับรองว่าทีเด็ดเลยครับ
ครับผมอ่ะคนสุดท้ายพี่สิงโต
เย้
ยังไงจ้าพี่สิงห์จ๋า
ไม่อันดับแรกคือดีใจมากๆมากๆจริงๆถึงขนาดที่ว่า บอกพ่อว่าพ่อได้เป็นพรีเซนเตอร์มาม่าแล้วนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือไม่ได้เป็นมาม่าธรรมดานะมาม่าโอเคด้วย
New Generation
ดูหรูขึ้นไปอีก
ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่า ดูแบบดูมีราศีมากขึ้นดูหล่อมากขึ้นเหมือนที่คริสบอก
ใช่ครับไม่ดูหล่อขึ้นนะครับ
ใช่ตั้งแต่มาเป็นพรีเซนเตอร์มาม่าโอเคก็คือดูหล่อขึ้นทุกคนเลยครับ
ครับผมอันนี้คือยังไงคริสสิงห์เขานัดกันมาขายงานใช่ไหมครับวันนี้ โอ้ขายงานกันเก่งมาก
มีโปรไฟล์มาให้เรียบร้อย
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ทุกคนไม่ได้มาเดินโชว์หล่อๆกันเฉยๆนะคะสังเกตไหมชุดที่พวกเขาใส่กันหล่อไหมคะ คิดว่าถ้าไม่มีชุดเหล่านี้หล่อไหมคะ อยากดูไหม เกินไปเกินไปเกินไป
คือยังไงคุณจะเอ้ย คุณจะให้เขาถอดกันบนเวทีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยปกปิดไข่เค็มไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยว
ขอตัวไปล้างแป๊บนึงนะ
ผมอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้อวดอ้างสรรพคุณกันเพิ่มเติมสักเล็กน้อยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนการเป็นพรีเซนเตอร์ของมาม่าโอเคก็จะต้อง present นะครับแต่ละรสชาตินะครับอยากจะให้ขิงกันหน่อยว่าเฮ้ยรสชาติของแต่ละคนที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมันดีมันเด็ดยังไงครับผม
ค่ะ
พี่สิงห์ครับของพี่สิงห์เด็ดยังไงบ้างครับ
ดูจากสีก็รู้แล้วครับผม
แซ่บไหม แซ่บ
ซีด
เอาพูดเหมือนในโฆษณา
โอ้
อะไรถูกใจสิงโตเลยสักอย่างอ่ะ
มาม่าโอเคกุ้งผัด
เอาใหม่3 2 1
เอาแบบใน
เอาแบบในโฆษณาเลยในโฆษณา
ไม่แล้วเพื่อนทางนี้บอกว่าโหตายละไบร์ทบอกว่าโหคนแรกเปิดมาอย่างนี้กูเอาไงดีวะ
เอา อ่ะพี่สิงห์ยังไงแบบในโฆษณาเลย
มาม่าโอเค กุ้งผัดซอสต้มยำแบบแห้งแซ่บถูกใจสิงโตเลย หรือจะเปลี่ยนนี้ครับผม เปลี่ยนจากแซ่บถูกใจสิงโตเป็นแซ่บเหมือนสิงโตเลย
เฮ้ยก็ได้นะ
แซ่บเหมือนสิงโตไม่อะไรฝั่งนี้ออฟจุมพลหน้าลอยไปนู่นแล้ว โอ้มันขนาดนั้นกันแล้ว
ไม่เคยเห็นน้องชายสายตาว่างเปล่าขนาดนี้
สายตาว่างเปล่ามาก
คือพอมาเปิดด้วยฝ่ายขาย <laughs> พอมาเปิดฝ่ายขายเนี่ยฝ่ายขายทำได้ดีมากอะ
ฝ่ายบุคคลงงไปเลยค่ะทางด้านนี้นะคะฝ่ายบุคคลงงเลย
นะ
อ่ะฝ่ายขายคนต่อไป
ครับ
นะครับผมอ่ะฝ่ายขายอีกคนหนึ่งนะฮะ
ผมไม่มีอย่างเขา
คุณเผื่อผู้บริหารด้วยนะ
ได้ครับผม
คุณเผื่อ
ของผมไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าเป็นสูตรต้นตำรับจากเกาหลี แล้วแบบว่าซุปกิมจิเนี่ยเข้มข้นถูกใจมากเลยฮะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
คือถ้าใครที่ชอบแบบสไตล์เกาหลีชอบแบบซุปกิมจิที่มันมีแบบความเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงใจเลยครับ
ต้องชอบของพี่คริสแน่นอนนะครับท่านผู้บริหารสองท่านครับผมของตัวเองเด็ดยังไงครับ
คุณวินค่ะ
ก็จริงๆรสชาติของผมเนี่ยคือต้องบอกว่าเข้มข้นหอมมันแล้วก็ได้รสชาติของไข่เค็มเต็มๆครับผม
เชื่ออันนี้เชื่อดูสี่ชุดเชื่อเลย
นะครับไข่เค็มมาเต็มๆแน่นอนนะครับผมพี่ไบร์ทยังไงครับผมของเรา
ของผมเป็นรสหมูใบช่อทรงเครื่องนะครับว่าอันนี้หอมกลมกล่อมมากๆคือน้ำซุปนี่ทีเด็ดจริงๆผมกินทุกครั้งนี่ยกซดหมดชามตลอด
โอ้โห
ย
อยากกินมาม่าโอเคกับไบร์ทโว้ย
มาหอมกับไบร์ทไหมจ๊ะ
อยากคืออยากซดมาม่า
อยากเห็นยกซดว่ะ
เฮ้ยอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่ไบร์ทยกซดนี่
มันแซ่บขนาดไหนอร่อยขนาดไหนนะคะ
น้องกันครับฝ่ายบุคคลยังไงดี ที่เด็ดของตัวเอง
PR นี่ให้เป็น PR
กันเป็นคนชอบกินเผ็ดใช่ไหมแม่ แล้วรสของกันเนี่ยมีรสชาติเผ็ดมากอร่อยมากซุปของเขานะครับเป็นซุปแดงเข้มข้น
ครับ
ยังไงหลังๆยังไง
ใครที่ได้จะบอกว่าใครที่ได้กินไปเนี่ยต้องติดใจมากๆรสชาติ hot and spicy นะครับก็ฝากด้วยครับ
นี่อันนี้คือ hot and spicy นะฮะของน้องกันมาที่คนสุดท้ายนะปะปีครับยังไงฮะ
อ่ะสู้เขาลูกสู้เขา
ของผม
ปะปีพูดเหมือนในโฆษณาเลย
Hot Korean แบบแห้ง
เอ
เวลากินน่ะจะต้องนิดหนึ่งเพราะว่ามันเผ็ดเหมือนกับพริก15 เม็ด
โอ้
แล้วก็มันก็แบบคือเผ็ดมากๆอ่ะถ้ากินคนเดียวไม่หมดชวนเพื่อนมากินก็ได้ครับ
เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหน
คนไหนดี
หรือว่าถ้าอยากเผ็ดเข้าไปอีกก็ซดน้ำของกันไปด้วยก็ได้ครับ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะทุกคนผมกำลังสงสัยว่าคำว่า ซดน้ำของกัน
ไม่ของ
คือหมายถึงว่า
ซดน้ำซุป
อ๋อ
หนูเข้าใจไหมเวลาหนูกินเนี่ยหนูต้องกินเป็นคู่เพราะว่าหนูต้องมีการซดน้ำซุปของกันและหนูต้องมีการกินไข่เค็มของเพื่อนแล้ว มันต้องว่าโคเรียไปอย่างนี้
ก็คือสรุปแล้วอร่อยทุกรสชาติกินรวมกัน6รสชาติเลยก็ได้เช่นเดียวกัน
จริงใช่นะคะอ่ะอัปเดตผลงานหน่อยช่วงนี้แต่ละคนมีผลงานอะไรให้ได้ดูกันบ้าง
ถูกต้องนะครับอ่ะ ฝั่งนู้นกันก่อน
ออฟก็จะมี
อะไรอ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วสวัสดีด้านบนด้วยนะคะสวัสดีด้านบนด้วยนะคะได้หนูดูอย่างเดียวนะคะหนูอย่าถุยน้ำลายลงมานะคะลูกไม่ได้นะคะ
นะครับอ่ะผลงานยังไงครับผมที่ได้ดูกันเร็วๆนี้
มีเรื่อง 46 Day ครับแล้วก็มี Not Me ที่เล่นด้วยกันครับ
เอ้ย
โห มันแบบ ได้ดู teaser ไหมได้ดูตัวอย่างไหม
อันนี้คือแบบว่าเป็นการเล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งของออฟกันด้วย แล้วก็เปลี่ยนลุคมากเรื่องนี้
และไอเด็กมันเล่นลายด้วยว่างานนี้
ใช่ไหม คุณต้องเล่นเป็นแบบว่าเป็นฝาแฝด
ฝาแฝดและไว้
มีการส่งการสักด้วย
ใช่
คุณรู้ไหมเขาไปสักกับใครมา
สักกับใครฮะ
สักกับหมอ
ไม่ใช่
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็เป็นการสักแฟชั่นทั่วไปดีกว่า
โอเค
นะก็ได้ติดตามกันเมื่อไหร่ตอนนี้ไม่ได้เปิดกล้องไปยัง
น่าจะปีหน้าครับก็มีเรื่องนี้กันมีปีหน้ามีเรื่องกับปะปีเรื่องนึงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงสงครามดอกไม้ครับฝากด้วย
สงครามดอกไม้
ใช่ครับ
มีเรื่องกันปีหน้าแต่ว่ามีรักกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
แม่ นอนไม่หลับแน่ๆชงเข้มขนาดนี้
ไม่ได้
นะครับอ่ะมาที่พี่ไบรท์กันบ้างนะครับผลงานที่ได้ติดตามกัน
ครับผมปีหน้ามีตอนนี้มีเรื่องเดียวครับก็เล่นด้วยกันครับผม F4 Thailand ครับ
F4 Thailand รักใสๆหัวใจให้วิน
ตอนพิเศษแล้วฮะ
ตอนพิเศษ
ตอนพิเศษ
อันนี้คือเป็นชื่อเรื่องมันดูเปลี่ยนไปนะ
โทษทีดูฉบับเก่ามาค่ะ
คือยังไง Boy Over Flower ไม่มีแล้วมีแต่ Bike Over Win อ้าวคุณชงขนาดนี้ผมก็ช่วยชง
ตกใจกูร้องวายเลย
นะ F4 ได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมพี่วีหลายไง
ครับเหมือนกันครับ F4 ครับผม
โอเค
ก็น่าจะปีหน้าเหมือนกันนะเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหลายๆคนรอติดตามอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ทั่วเอเชียแต่ตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วนะครับต่อมานะฮะยังไงครับคุณสองคนครับ
ผมมี F5 M1 มาสนใจไหมครับ
คืออะไรวะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
F5 ก็มา
มี2เรื่องครับมีสงครามดอกไม้ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเธอเขาเงาแค้นครับ
ก็คือเป็นแบบว่าแซ่บๆนะเธอเขาเงาแค้น
ครับผม ออกแนวแบบว่าธุรกิจปิดเกมแค้นอะไรอย่างงี้ครับ
น่าดูน่าดูอันนี้น่าดู
ครับผมนะฮะพี่สิงห์เราจะปิดอะไรกับเขาบ้างไหมครับ
ปิดเกมรักว่ะข้างล่าง
ปิดเกมรัก
ปิดเกมรักโอ้โห
ของผมเนี่ยจะมี Baker Boys ครับผม
น่ารักดี
จำชื่อไทยไม่ได้
ใช่พี่ก็จำไม่ได้แต่ว่าชื่อเรื่อง Baker Boys
วุ่นรักนักอบแล้วกันฉันแต่งให้
ใช่เหรอ
วุ่นรักนักอบไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ก็อาจจะมีบทประพันธ์ของเขาก็ได้
อ๋อเหรอขอโทษ
Baker Boys ครับก็เป็นเรื่องยังไงบ้างเรื่องนี้
เป็นเชฟขนมหวานครับผม
เชฟแบบไหนหวานขนาดไหน
หวานไม่หวานก็ต้องลองชิมก่อน
บอกใครบอกใครหวานไม่หวานต้องลองชิมบอกใคร
บอกทุกคนตรงนี้เลย
ค่ะ
คุณจะบอกทุกคนไปเรื่อยไปทั่วไม่ได้นะคุณสิงโต
มันมีห่วงว่ะ
โอเคครับไปต่อครับขอโทษครับผม
โอเคฝากติดตามผลงานของเขาทั้ง6คนด้วยนะคะแล้วก็ผลงานล่าสุดของเขาในตอนนี้นะคะนั่นก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ของมาม่าโอเค
ปรบมือนะครับเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะเราให้นะครับพรีเซนเตอร์ทั้ง6คนของเรานะครับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับเปลี่ยนชุดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับปรบมือดังๆครับผม
เย้
ครับ
ค่ะอย่างที่บอกไปเนาะนะคะพรีเซนเตอร์ทั้ง6ท่านของเรานะคะยังอยู่บนเวทีก่อนนะจ๊ะเธอต่อไปเราจะมีเกมมาให้เล่นแล้ว
เรียนเชิญทางด้านนู้นเลย
เล่นไหมนี่บอกไว้ก่อนเลยแต่ละคนนะคะยืน
โอเค
ค่ะ
เราจะต้องมี mark นะฮะขอ mark เป็นแบบเป็นแยกๆกันหน่อยต้องหาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีจากทางด้านล่างเนี่ยขึ้นมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
เธอจะบอกให้ตอนนี้นะคะอะไรอ่ะ
เอ้ย
นี่อย่าให้มันติดกันเกินไป
ครับ แม่คุณแม่เขาไม่ยอม
หนึ่งเลยเธอคือเขาไม่ยอมห่างกัน
เขาไม่ยอมห่างกัน
สองเขาติดกันเกินไป
แล้วอีกคนก็ไม่รู้เรื่องด้วยเพราะมองข้างอ่ะ
นี่
อะไรจ๊ะคุณแม่
จะบอกกติกาเกม เราจะมีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะผู้โชคดี6คนนะคะจะได้ขึ้นมาบนเวทีของเรานะคะวิธีการร่วมสนุกนะคะเราจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือ
ทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือนะเอาขึ้นมาจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกันทุกคนเลยนะครับ
ถูกต้อง
เตรียมกดโทรกันไปได้เลย
ใช่
ค้างไว้ที่ตรงปุ่มที่จะโทร
กล้องถ่ายได้โทรศัพท์มือถือเตรียมกดเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาเล่นเกมกันด้านบน
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวทางด้านหลังของพวกเราทั้งสองคนนะครับจะที่บนจอ LED นี้นะครับจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมานะจะต้องแย่งกันโทรมาให้เร็วที่สุด เข้าใจไหม
โอเคไหม
คนที่โทรมาติดแล้วเราฮัลโหลรับสายเป็นคนนั้น จะได้ขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีครับ
ถูกต้องแย่งกันนะคะ
แย่งกันโทร นะใครไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์เสียใจด้วยสำหรับวันนี้
โอเค
ใครติดค้าง
เติมให้หมด ใช่หรือไม่นะวิ่งออกไปข้างนอกไปหาโทรศัพท์สาธารณะแล้วให้เพื่อนนะตะโกนบอก 085ไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะโทรศัพท์มือถือของเรานะมีค่าเดี๋ยวรอโทรมาว่าใครจะได้ขึ้นมาเล่นเกม
เออ อ๋อ นะครับระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็คือถ่ายรูปเป็นช่วงเว้นให้ทุกคนได้ถ่ายรูปเล่นๆนะครับ
ใช่หรือไม่ฉันจะแจ้งกติกาไปเลยว่าเกมของเราเล่นอย่างไร
ก็คือยังไงฮะ
เกมของเรามีชื่อว่าเสือยิ้มยาก
คนที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยนะครับคุณจะต้องเป็นเสือ เสือเนี่ย character ของเสือคือว่าเสือจะต้องนิ่งๆ
ใช่
เสือจะห้ามยิ้มเด็ดขาด
ไม่ได้สม
แต่
มติว่าไอ้นี่เป็นเสือ หรือไอ้นี่เป็นเสือดี ไอ้นี่เป็นเสืออันนี้เป็นเสือ
มีแบบ เสือคู่ไหม
เสือคู่ คนหนึงเป็นเสืออีกคนหนึ่งต้องเป็นกวาง
เสือคู่ เออ
คนที่เป็นกวางเนี่ยต้องคอยแบบว่าเฮ้ยยั่วให้เสือเนี่ยเขายิ้มให้ได้
อย่างเช่นสมมติว่าคุณแม่เป็นอะไรดี
จ้ะ มึงไม่ต้องมาสมมุติกับกู กูจะให้น้องเล่นให้ดูมึงมาสมมุติกับกูทำไม
เอา
นี่เป็นเสือสมมติว่า
ไม่เดี๋ยวเขาต้องเล่นกันจริงๆสมมติ
หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน เธอ คนนี้เป็นเสือ คนนี้เป็นกวาง
ครับ
คนที่ขึ้นมาต้องเป็นเสือนะคือห้ามยิ้มนะคะห้ามยิ้มห้ามหัวเราะใดๆเลยคนที่เป็นกวางจะต้องยั่วให้เสือนั้นยิ้มให้ได้นะคะสมมติว่าจับเวลา1
อ่า
2 3
<laughs>
ห้ามยิ้ม
พอยิ้มปุ๊บหรือหัวเราะอะไรก็แล้วแต่ถือว่าหมดเลย
ใช่ ถูกต้อง
นะ
ยังไม่เห็นภาพไม่ชัดคู่ต่อไปลองเล่นดู ใครเป็นเสือ ใครเป็นเสือ
ให้ใครเป็นเสือ
นี่เป็นเสือดีกว่า
เออ
อ๋อเป็นกระต่าย
อันนี้เป็นเสืออันนี้เป็นกระต่าย เสือลองนะต้องนิ่งที่สุดกระต่ายพยายามยั่วให้เสือกิน
ก็1 2 3
เออ
ทำไม เด็ก
เฮ้ย แบบนี้ถือว่าเด็กเหรอ
แล้วผู้ใหญ่จะทำไงครับ
ไหนละ
เอ้ย
ผู้ใหญ่ต้องทำไงเขาถาม
กระต่ายบอกว่าผู้ใหญ่อุ้ย
<laughs> เฮ้ยแพ้เลย
เข้าใจ
โอ้ยเพราะ อ่ะได้ดูผู้ใหญ่กันไปแล้วดูกำนันกันบ้าง <laughs> กำนันต้องทำไงฮะ <laughs> ทางนี้
ยังไงใครเป็นเสือนี่ใครเป็นเสือ สิงโตไหม สิงโตเป็นเสือเหรอ
เขาเป็นสิงโตเขาเป็นเสือได้ไง
อ๋อเหรองั้นเป็นสิงโต
<laughs>
สิงโตเป็นสิงโต
สิงโตห้ามยิ้มสิงโตน่าจะนิ่งแล้วคริสต้องทำให้สิงโตยิ้ม
เต่ายั่วสิงโตหน่อย สิงโตยิ้มยากจริงว่ะ
เขาเป็นคนยิ้มยากอยู่แล้วครับแต่จริงๆเขาเป็นคนชอบยิ้มนะ ไหนลองยิ้มสิ
เนี่ยเห็นไหม
แพ้เลย
สิงโตเขาเป็นคนยิ้มยาก แต่ว่าถ้ารักมากก็ยิ้มให้
นะฮะคุณแม่มุกนี้ได้มาจากไหนจ๊ะ
อ่านในเน็ต
ครับผมเอาล่ะถึงเวลาจริงแล้วนะครับ เตรียมมือถือของคุณให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะมีนะฮะหน้าจอข้างหลังนี้นะฮะผมกับพี่ก๊อตจิจะมีโทรศัพท์อยู่คนละหนึ่งเครื่อง
ถูกต้อง
เราจะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลย
ค่ะ
ฝั่งของออฟกัน
โอเค
ใครอยากขึ้นมาเล่นเกมกับออฟกันเตรียมมือถือมาให้ดีนะครับ
ค่ะ โทรศัพท์มือถือของดิฉันนะคะ จะรับเบอร์ที่จะขึ้นมาเล่นกับคุณออฟนะคะ โทรศัพท์มือถือของคุณเลโอนะคะ จะรับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาเล่นกับน้องกัน
โอเคแต่ว่าโทรพร้อมกันได้เลย
นะคะ
เพราะว่าข้างหลังจะมีขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองเบอร์นะ อยากเล่นของออฟก็โทรหาออฟอยากเล่นกับกันก็โทรหากัน
เตรียมตัว พร้อม 1 2 3
ขึ้นมา 08095 ผมบังเหรอ ผมบังผมขอโทษ มีใครมายัง
ยัง
ของผมมาแล้ว
ยัง
ของผมมาแล้ว
ยัง
ไม่มีใครอยากเล่นกับฉันเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ผมมาแล้วทำไมรับไม่ได้
พี่โลครับ ด้านนู้นเขามองไม่เห็น
อะไร ไม่ผมมาแล้วนี่ไงฮะอ๋อไม่เห็น
รับยังไง
ผมมารับยังไงทำไมมันกดรับไม่ได้ ทีมงานกดรับไม่ได้
อ๋อคือโดนฉากด้านนี้บัง
งั้นเดี๋ยวผมไปยกฉากออกให้
โอ้ยน้องเป็นคนดีมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ช่วงนี้ออกกำลังแรงเยอะไงแรงเยอะช่วงนี้
เพราะเอามันซ้อนกันเยอะๆ
มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ผมไม่รู้แล้วผมแรนดอมแล้วนะว่าได้ใครอ่ะเดี๋ยว
เอาพวกผมมาอยู่ข้างๆก่อนไหมทุกคนจะได้มอง
แป๊บนึงนะฮะพอดีพอคนโทรซ้อนกันมาเยอะๆมันเลยค้างตอนนี้ ไม่ได้เลยพี่เอ้ยผมได้แล้วผมได้แล้ว
ใคร
แล้วฮัลโหล
ฉันมาแล้วฮัลโหลแป๊บนึงนะ
มันค้างอ่ะ
ฮัลโหลฉันบอกเบอร์โทรศัพท์แล้วกัน เบอร์โทรศัพท์ที่ดิฉันได้นะคะ ที่จะได้ขึ้นมาเล่นกับน้องออฟนะคะ 083 056 88 ตึ๊ดตึ๊ดขออนุญาตเลือกเป็นเบอร์นี้ 083 056 88 ตึ๊ดตึ๊ดอยู่ไหนคะ มาเลยค่ะ อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวรอบหน้าแม่จะบอกเบอร์ให้ขอโทษทีนะเธอขอโทษได้ไหม ได้หรือว่าต้องให้แม่ก้มลงกราบ
แป๊บหนึ่งนะเครื่องผมคนโทรมาซ้อนกันเยอะจัดรับไม่ได้เครื่องค้างตอนนี้
ค่ะคนโทร
ขออนุญาต restart เครื่องก่อนนะทุกคนเพราะมันรับกันไม่ได้ตะกี้ผมบังอีกแล้วใช่ไหม โอเค
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
โอเคได้หนึ่งคนแล้วนะฮะอ่ะไปประจำอยู่กับอันนี้คู่กับใครคู่กับพี่ออฟ
กับพี่ออฟเลยค่ะ
รอของน้องกันอยู่นะเดี๋ยว restart มาก็โทรกันรัวๆแล้วกันนะใครก็ถือว่าโชคดีโทรเข้ามาแล้วรับคนนั้นก็จะได้ไปนะครับ
ยังไงมีอย่างล่ะ ด้านบนสบายดีอยู่บ่
ข้างบนได้โทรกันมาป่ะครับโทรเหมือนกันใช่ไหมอ่ะสู้ๆครับ อ่ะผมเปิดแล้วนะผมเปิดแล้วมีคนโทรมาแล้ว ได้แล้วฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมีคนแล้ว ฮัลโหลสวัสดีจ้า
แกต้องถามเขาว่าเบอร์โทรศัพท์อะไร
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน บนข้างบนเหรอจ๊ะ
นู่นครับนู่น
อ๋ออยู่บนนู้นเลยเหรอลูกใช่ปะเนี่ย ชื่ออะไรชื่ออะไร โอเคอ่ะเชิญมาบนเวทีเลย
เก่งมากอยู่บนสุดและอยู่ริมสุดนะ
บนสุดและริมสุดนะครับค่อยๆเดินลงมานะครับผม
รอบต่อไปนี่จะเอาคนที่รับสายนะที่คุยกับนี่นะคนที่คุยกับนี่นะ
คือมันซ้อนกันปุ๊บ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 
มันซ้อนแล้วมันรัว
นะครับผมอ่ะต่อเลยดีกว่านะครับ
โอเค เตรียมตัวนะคะเบอร์โทรศัพท์เตรียมขึ้นเอาโทรศัพท์มาก่อน
เครื่องต่อไปนะครับเป็นของคริสสิงโตนะครับในมือของพี่ก๊อตจิจะเป็นของคริสและของเลโอนะครับจะเป็นของพี่สิงห์นะครับ
เดี๋ยวดิฉันพอเลขขึ้นดิฉันจะบอกเบอร์โทรศัพท์ของคริสอีกครั้งแล้วคุณเลโอบอกของสิงโตอีกครั้งนะครับโอเคหนูรับดีกว่าลูกอ่ะให้หนูรับเลย พร้อมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นเลยค่ะ
มา
080 397 1296 ค่ะ
095 592 3887 ครับ
เรียบร้อย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ของคิดมาแล้วครับรับแล้วสวัสดีครับ
คุยเลยลูกคุยเลยลูกคุยเลยลูก
ฮัลโหลครับ
ของคริสก่อนนะขอคริสก่อน
สวัสดีครับ
อยู่ไหนยกมือเลยค่ะใครได้คุยกับคริสคะ ไหนคะยกมือเลยค่ะเดินมาด้านหน้าเลยค่ะคุณคือผู้โชคดีค่ะ
โอเคได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
ของผมก็มาแล้วฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่ที่ไหนจ๊ะ เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยมาสิมา ได้แล้วนะครับ สายซ้อนกันมาไม่หยุดนะครับผมโอเค
อ๋อแล้วเสร็จแล้วคืนนี้ไม่ต้องโทรแล้วนะคะเพราะว่าเบอร์ไม่ใช่ของน้องนะคะเดี๋ยวโทรมาตอนตี 4ทีมงานไม่ต้องนอนเลยนะคะนะโอเค
โอเคและสุดท้ายของไบรท์วิน
ค่ะ
นะเครื่องของพี่ก๊อตจิจะเป็นคนที่อยากมาร่วมสนุกกับพี่ไบรท์และของเลโอจะเป็นคนที่อยากร่วมสนุกกับน้องวินนะครับ
โอเค
คนดีไม่มีที่อยู่จริงๆนะฮะอ่ะเอาล่ะพร้อมไหม
ฟังเบอร์นะเดี๋ยวฉันจะบอกเบอร์ด้วยนะคะพร้อมแล้ว
พี่วินมาอยู่พี่เลโอมา
1 2 3 080 983 9209 ค่ะ
095 584 7087 เดินกันไว้นะครับอยู่กับใครก็ประกบคนนั้นไว้นะครับ
ใช่ถูกต้องแล้วนะคะ
ใครคู่พี่ออฟนะฮะก็อยู่กับพี่ออฟนะคู่พี่กันก็อยู่พี่กันนะครับเราจะต้องเป็นเสือที่ยิ้มยากนะครับอย่าลืมนะกติกาก็คือว่า กวางนะครับเหล่าพรีเซนเตอร์จะเป็นกวาง
แล้วถ้าเขาไม่ถอดแมสผมจะเล่นยังไงดีครับ
เดี๋ยวถอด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 นะครับก็คือว่า
แอบยิ้มอยู่ใต้แมส
พยายามอย่ายิ้มให้ได้นะครับผมนะแล้วก็กวางก็จะต้องล้อหลอกอย่างเต็มที่ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเวลาด้วยเราจะมีจับเวลานะครับใครที่อยู่โดยการไม่ยิ้มได้นานที่สุดคนนั้นจะชนะไป
ถูกต้อง
นะครับโดยที่สูงสุดก็คือ30วินาทีนั่นเองนะครับ